สวัสดีครับ วัยรุ่นชาว Ma Let English ทุกคน วันนี้ครูภูมิมีเรื่องที่แบบว่า ถ้าไม่บอกเนี่ยนอนไม่หลับแน่ ๆ รู้ไหมว่าคำง่ายๆ แค่ไม่กี่คำเนี่ย มันพลิกโลกโซเชียลเราได้เลยนะ ใครเคยโพสต์อะไรไปแล้ว โดนเพื่อนแซวว่า เฮ้ย ใช้คำผิดเปล่าเนี่ย หรือแย่กว่านั้น โดนแบนกันบ้างไหมครับ ถ้าเคย วันนี้แหละครับ คลิปนี้แหละที่จะช่วยให้ทุกคนรอดพ้นจากสถานการณ์น่าอับอายเหล่านั้น นี่คือช่อง Ma Let English ช่องที่จะเปลี่ยนให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวคุณ และสำหรับ อี พี พิเศษวันนี้ ครูจะพาพวกเราไปเจาะลึกคำศัพท์ สี่ คำที่ความหมายคล้ายกันจนน่าสับสน แต่ถ้าใช้ผิด อาจจะโดนสังคม Censor ได้ง่ายๆเลยนะ ใช่ครับคำว่า Censor นี่แหละคือ keyword สำคัญของวันนี้ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่ามันคืออะไร แล้วอีกสามคำที่เหลือล่ะ มันต่างกันยังไง ถ้าพร้อมแล้ว ลุยเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่คำแรกก่อนเลยครับคำว่า Censor นี่คือคำที่พวกเราคุ้นเคยกันดีในยุคดิจิทัลใช่ไหมครับ มันหมายถึงการตัดทอน ดัดแปลง หรือระงับสิ่งพิมพ์ ภาพยนตร์ หรือข้อมูลอื่น ๆ ที่เห็นว่าไม่เหมาะสม เป็นภัย หรือผิดศีลธรรม พูดง่าย ๆ คือการตรวจสอบและควบคุม ไม่ให้เผยแพร่นั่นเองครับ ลองนึกภาพเวลาเราดูหนัง แล้วมีฉากที่ต้องเบลอ หรือตัดออกไปนั่นแหละครับ Censor เลย หรือเวลาเราเขียนคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียแล้วมีคำบางคำที่โดนระบบ Censor อัตโนมัติ กลายเป็นดอกจัน หรือเครื่องหมายแปลก ๆ อันนั้นก็ใช่เลยครับ ตัวอย่างประโยคที่เราใช้บ่อยๆ เลยนะครับ เช่น The government decided to censor the controversial movie. รัฐบาลตัดสินใจ Censor ภาพยนตร์ที่เป็นที่ถกเถียง หรือ Social media platforms often censor hate speech. แพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมักจะ Censor คำพูดที่สร้างความเกลียดชัง เห็นไหมครับว่าคำนี้ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันของเรา มาต่อกันที่คำที่สองครับคำว่า repress นะครับ คำนี้จะมีความหมายลึกซึ้งกว่า censor นิดนึงนะครับ Repress คือการระงับความรู้สึก ความทรงจำ หรือแรงกระตุ้นที่ไม่พึงประสงค์ เอาไว้ภายในจิตใจ ไม่ให้แสดงออกมาภายนอก ลองนึกภาพคนที่เก็บกดอารมณ์ความรู้สึกเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความเศร้า หรือความปรารถนาบางอย่างที่ไม่สามารถแสดงออกได้ มันเป็นการกดทับ อารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้ข้างในตัวเองเลยครับ ไม่ใช่แค่การห้ามเผยแพร่แบบ Censor แต่มันคือการเก็บกดไว้ จนบางทีเจ้าตัวก็อาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังเก็บกดอะไรอยู่ ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ เลยนะครับ She tried to repress her anger. เธอพยายามระงับความโกรธของเธอ หรือ He had to repress his natural urges.
เขาต้องระงับความต้องการตามธรรมชาติของเขา คำนี้จะเน้นไปที่การควบคุมจากภายในตัวเองนะครับ เป็นเรื่องของจิตใจและความรู้สึกล้วนๆเลย ถัดมาครับคำที่ สาม Suppress คำนี้คล้ายกับ Repress แต่มีความหมายที่กว้างกว่า และมักจะใช้กับการกระทำจากภายนอกมากกว่าครับ Suppress หมายถึงการปราบปราม หยุดยั้ง หรือควบคุมสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ให้เกิดขึ้นหรือแพร่กระจาย ไม่ว่าจะเป็นการกบฏ การประท้วง หรือแม้แต่ข้อมูลข่าวสารบางอย่าง มันคือการกดดันหรือระงับไม่ให้สิ่งนั้นๆเกิดขึ้นหรือปรากฏขึ้นมา เหมือนกับการใช้กำลังหรืออำนาจเพื่อหยุดยั้งอะไรบางอย่างเลยครับ ลองนึกภาพการที่ตำรวจใช้กำลังสลายการชุมนุมนั่นแหละครับ Suppress เลย หรือการที่บริษัทพยายาม suppress ข่าวไม่ดีที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ ก็เช่น The police managed to suppress the riot. ตำรวจสามารถปราบปรามการจลาจลได้ หรือ The company tried to suppress the negative news. บริษัทพยายามระงับข่าวเชิงลบ เห็นไหมครับว่าคำนี้มักจะเกี่ยวข้องกับอำนาจและการกระทำจากภายนอก เพื่อหยุดยั้งบางสิ่งบางอย่าง มาถึงคำสุดท้ายครับคำว่า oppress คำนี้เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรง และมีความหมายเชิงลบมากที่สุดในกลุ่มนี้เลยครับ Oppress หมายถึงการกดขี่ข่มเหง หรือปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้กำลังหรืออำนาจ เพื่อทำให้ผู้อื่นต้องทนทุกข์ทรมาน หรือถูกควบคุมให้อยู่ภายใต้การปกครองที่ไม่เป็นธรรม มันคือการบีบบังคับ ให้ใครสักคนหรือกลุ่มคนต้องอยู่ในสภาวะที่ไม่ดี ไม่มีความสุข ถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพ ลองนึกภาพประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนกัน เรื่องการกดขี่ทาสหรือการที่ชนกลุ่มน้อย ถูกกดขี่โดยชนกลุ่มใหญ่ นั่นแหละครับ oppress เลยมันไม่ใช่แค่การห้ามหรือหยุดยั้ง แต่เป็นการทำให้คนอื่นต้องทนทุกข์เพราะอำนาจที่ไม่ชอบธรรม ตัวอย่างประโยคที่ใช้กันบ่อยๆ คือ The dictator oppressed his people. เผด็จการกดขี่ประชาชนของเขา หรือ They fought against those who oppressed them. พวกเขาต่อสู้กับผู้ที่กดขี่พวกเขา คำนี้สื่อถึงการกระทำที่โหดร้ายและไม่เป็นธรรมต่อผู้อื่นครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างกันชัดๆ อีกทีนะครับ Censor คือการตรวจสอบและควบคุมการเผยแพร่ข้อมูลจากภายนอก ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับสื่อสาธารณะ หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม Repress คือการเก็บกดอารมณ์ความรู้สึก หรือความทรงจำไว้ภายในจิตใจ เป็นเรื่องส่วนตัวและจิตวิทยา Suppress คือการปราบปราม หยุดยั้ง หรือควบคุมสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ให้เกิดขึ้น หรือแพร่กระจาย โดยใช้กำลังหรืออำนาจจากภายนอก และสุดท้าย Oppress คือการกดขี่ข่มเหง ปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมกับผู้อื่นทำให้เขาเหล่านั้นต้องทนทุกข์ทรมาน นี่คือภาพรวมที่ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับว่าแต่ละคำมีบริบทการใช้งานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แม้จะดูคล้ายๆกันก็ตาม การเข้าใจความแตกต่างนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่เราต้องสื่อสารกันผ่านโซเชียลมีเดียตลอดเวลา ถ้าเราใช้คำผิดเนี่ย จากตั้งใจจะพูดดีๆ อาจจะกลายเป็นสื่อสารผิดเจตนา หรือหนักกว่านั้นอาจจะโดนคอมเมนต์ หรือโดนเพื่อนมองแปลกๆ ไปเลยก็ได้นะ เคยไหมครับที่โพสต์อะไรไปแล้ว รู้สึกว่า เอ๊ะทำไมคนไม่อินตามที่ฉันคิดเลย หรือบางทีเลวร้ายกว่านั้นทำไมโดนทัวร์ลงเฉยเลย ครูเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งนะครับ มีน้องคนหนึ่งเนี่ยจะโพสต์ความแสดงความคิดเกี่ยวกับการที่รัฐบาล มีนโยบายบางอย่างที่เขาไม่เห็นด้วย แล้วน้องก็ดันไปใช้คำว่า The government is repressing the people's freedom of speech ซึ่งจริงๆ แล้ว น้องอาจจะหมายถึงว่ารัฐบาลกำลังปราบปราม หรือหยุดยั้งการแสดงออกของประชาชน ซึ่งถ้าใช้ในบริบทนั้นคำที่เหมาะสมกว่าก็คือ suppressing หรือ oppressing แต่พอใช้ repressing มันเลยฟังดูเหมือนรัฐบาลกำลังเก็บกด ความรู้สึกอิสระในการพูดของประชาชนไว้ในจิตใจ ซึ่งมันฟังดูแปลกๆ และไม่ตรงประเด็นเท่าที่ควร ผลคืออะไรครับ น้องโดนเพื่อนๆทักท้วงเต็มเลย ว่าใช้คำผิดความหมายไปเยอะเลยนะ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ครูไม่อยากให้ทุกคนเจอ แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะวันนี้เราได้เรียนรู้ความแตกต่างของคำเหล่านี้ไปแล้วจำไว้ให้ขึ้นใจนะครับว่า ถ้าพูดถึงการตรวจสอบ ตัดทอนเนื้อหา ให้ใช้ Censor ถ้าพูดถึงการกบกดอารมณ์ ความรู้สึกไว้ภายใน ให้ใช้ Repress ถ้าพูดถึงการปราบปราม หยุดยั้งจากภายนอก ให้ใช้ Suppress และถ้าพูดถึงการกดขี่ข่มเหงอย่างไม่เป็นธรรม ให้ใช้ Oppress แค่จำหลักง่ายๆเหล่านี้ได้ ชีวิตบนโลกโซเชียลของเราก็จะปลอดภัยและเป๊ะปังขึ้นเยอะเลยครับ ครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัวครับ ยิ่งเราเข้าใจภาษาอังกฤษได้ลึกซึ้งเท่าไหร่ โอกาสในชีวิตของเราก็ยิ่งเปิดกว้างมากขึ้นเท่านั้นครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการสื่อสาร แต่ยังรวมไปถึงการทำความเข้าใจโลกกว้างใบนี้ด้วย และนี่แหละครับ คือพลังของการรู้และเข้าใจภาษาอังกฤษอย่างถ่องแท้ มันไม่ใช่แค่การพูดได้ ฟังรู้เรื่อง แต่คือการใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมกับบริบท เพื่อสื่อสารความคิด ความรู้สึก และเจตนาของเราได้อย่างชัดเจนที่สุด เพราะคำศัพท์แต่ละคำมันมีเรื่องราว มีบริบท มีอารมณ์ความรู้สึกแฝงอยู่เสมอ การเลือกใช้คำที่ใช่ในสถานการณ์ที่เหมาะสม จะช่วยให้เราเป็นผู้สื่อสารที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับเพื่อน การนำเสนอผลงาน หรือแม้แต่การสร้างสรรค์คอนเทนต์บนโซเชียลมีเดียครับ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับ ยิ่งเราเติมเต็มคลังคำศัพท์ของเราให้แข็งแกร่งเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงเท่านั้น และที่สำคัญ เราจะไม่โดน Censure หรือโดนแบนเพราะใช้ภาษาผิดอีกต่อไป เป็นไงบ้างครับวัยรุ่นทุกคน ได้ความรู้กันเต็มๆเลยใช่ไหมล่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากพัฒนาภาษาอังกฤษให้ปังกว่าเดิมนะครับ ครูภูมิขอฝากช่อง Ma Let English ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อยากให้ครูมาสอนคำศัพท์ หรือสำนวนอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจสำคัญของครูเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ๆ จากช่อง Ma Let English นะครับ เพราะความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ย มันคือสิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ภาษาอังกฤษที่ดีจะยังคงเป็นมรดกอันล้ำค่าของเราเสมอครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ